สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้ยายพินจะมาทำคลิปหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนให้ดูนะจ๊ะ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนกับพันดาวเนี่ย พันดาวเนี่ย ยายพินพยายามตามหาจ้างพันดาวอ่ะ ดูหนุมานหาวแล้วมาดูพันดาวได้เนี่ยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าดูแล้วก็จะว่าเหมือนกันนะเหมือน ใกล้ๆดูถ่ายใกล้ๆให้หน่อยดิ เหมือนกันกับอย่างแพะกับแกะเลย นะจ๊ะ ถ้าเราจะถามเราจะแยกแยะว่าตัวไหนแกะตัวไหนแพะเนี่ยเรายังแยกไม่ถูกเลยตรงไหนแพะตัวไหนแกะเนี่ย นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ยายพินก็งงเด้กับบอนไทยน่ะ รายละเอียดมันเหมือนกันมากเลย อันนี้ยายพินก็ได้มาในนามหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน ตอนนี้ก็ได้มาในนามหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนก็เลยไม่รู้ว่าต้นไหนละหนุมานหาวอะ ถามไปถามมาเจ้าของบอกว่า ใช่หนุมานหาวนะบอกไม่ใช่ละมันเป็นสีปาด และอันนี้สีปาดนะจากหนุมานหาวมาบอกเป็นสีปาด แต่สีปาดต้นจริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้ พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ อันนี้คือสีปาด แล้วอันนี้ก็ว่าจะเป็นสีปาดแต่ไม่รู้มันปาดไหนพินก็ยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย มันทำไมมันมาเหมือนหงสุวรรณจังก็ไม่รู้แล้วอันนี้หงสุวรรณเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ แต่ว่าหงสุวรรณมันมีหูจึ๊บอย่างนี้ เนี่ยไอ้นี้ไม่มีหู ก็จับสนก็บอนไทยเนาะ ไอ้นี้สีปาดสีปาดทีนี้สีปาดที่แท้จริงมายกหลบ มาเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องนี้ก่อนหนุมานหาวกับ พันดาวเนี่ยมาถ่ายใกล้ๆวิธีแยกแยะแบบคนโง่ๆอย่างยายพินนะจ๊ะดำน้ำเอาอีนี้ไม่ใช่ว่าใช่100%เต็มนะจ๊ะไม่ใช่100%เต็มนั้นดำน้ำเอาแล้วก็คาดเดาเอา วิธีแยกแยะว่าเขาอีนี้คือพันดาว พันดาวมีหูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ยเนี่ยเขาฉีกถึงนี่เลย ถึงก้านใบเลยนะจ๊ะ ฉีกถึงก้านใบหูนั่งน่าเกลียดมากยายพินเดี๋ยว ถ้านั่งใหม่นะจ๊ะเนี่ยอันนี้ไหมเขาฉีกถึงนี่เลยแล้วก้าน สีนี้ เห็นไหมจ๊ะ อันนี้คือพันดาวนะจ๊ะเนี่ย แหกอย่างนี้เลยแหกชิบถึงโคนเลยแหกสุดเลยนะแล้วก้านเป็นสีนี้นะจ๊ะแล้วใบตรงดาวเนี่ยโปร่งแสงเลยนะจ๊ะโปร่งแสง ใสๆโปร่งแสงเก็บพันดาวนะจ๊ะเก็บพันดาวก่อน ปึ๊บ เพื่อไม่ให้สับสนเก็บก่อนไม่ได้มายากลนั่นเนี่ยเก็บนู่นเก็บนี่เก็บฉากการแสดง แล้วมาดูหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนเขาจะมีอันนี้เขาเรียกสะดือหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ย เห็นไหมจ๊ะ เขาฉีกไม่หลุดนะไม่ฉีกไม่หลุดจากกันนะเขาจะมีเส้นนี่จ้ะ เห็นชัดอยู่เนาะ เพื่อความแน่นอน ก็เปรียบเทียบนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ยายพินไม่กล้านั่งอย่างท่าเมื่อกี้นี่มันน่าเกลียดจ้ะมันดูไม่เป็นกุลสตรีไทยเนี่ย เห็นไหมอันนี้สะดือขาด เนี่ย พันดาวนี่สะดือขาด สะดือหรืออะไรก็ไม่รู้ละตรงเนี้ยเนี่ยหูมั้ง หูฉีกขาดเลยแต่หนุมานหาว เห็นไหม เขามีสีชมพูมาเขาติดนี่จ้ะแล้วก้านนี่จ้ะ จากก้านนี่คนละสีกันเลย หลังใบเหมือนกันไหม หลังใบคล้ายกันใกล้เคียงกัน เพราะว่า จากที่ยายพินดูแล้วเนี่ยหนุมานหาวเขาติดทุกใบจ้ะ และพันดาวนี่เขาก็จะขาดทุกใบยายพินอาจจะพูดไทยไม่ค่อยชัดหน่อยเพราะวันนี้ลิ้นเป็นไอ้นี่จ้ะ ร้อนใน นะจ๊ะ ยายพินก็เลยมาแยกแยะให้ดูเฉยๆว่าพันดาวกับอันนี้มันแยกมันต่างกันยังไงงงเด้กับบอนไทยเนี่ยลายนิดๆหน่อยๆเนี่ยมัน อะไรมันจะ ขนาดไม้หัวเดียวกันบางครั้งผ่าไปแล้วมันยังคนละอย่างกันเลย แต่ก็สวยเหมือนกันจ้ะ ถ้าอยู่ใกล้ๆกันนะเห็นทีละตัวยายพินก็จำไม่ได้แล้วมีเพื่อนๆทักคอมเมนต์มาว่ายายพินหนุมานหาวต้นนี้แท้เปล่ายายพินก็ไม่รู้แล้วก็แท้หรือไม่แท้เพราะยายพินก็ดำน้ำเอาทางนั้นเนี่ยจ้ะ เจ้าของเดิมบอกมาว่าอะไรยายพินก็ว่านั้นแหละ ยายพินไม่เคยว่าแต่นั่นตะกี้เพราะเจ้าของเดิมเขาเลี้ยงมาแบบไหนยายพินก็ว่าแบบนั้นน่ะเนาะ เพื่อเราจะได้เข้าใจไปในทางเดียวกันจ้ะ ทำหน้าถ่ายหน้าปกคลิปให้ยายพินสักหน่อย จ้ะ
เว้นคนเก่า
เอาอันนี้ก็ได้เดี๋ยว
แบบตั้งก็ได้ ไปขี่แล้วหน่อยใช้ได้หมด
ไอ้นี้เดี๋ยวยายพินจะพาดูจ้ะ
แย่แนวนี้คือ
มีทุกคนน่ะอย่าบอกว่าอยากมีรายได้อยาก ไอเนี่ยอยากทำอย่างยายพินน่ะ ช่วงเนี้ยบอนสีราคาถูกมากนะจ๊ะถูกมากถูกมาก ไอ้นี้ยายพินก็ผ่าไว้ทำไว้มันก็ ขายได้มั่งไม่ได้มั่งอะเนาะ เพื่อความอยู่รอดและเหมือนการเป็นการออมเงินจ้ะเพื่อเป็นการออมเงินนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า นี่เลยจ้ะยายพินไปซื้อกระถางมา10 นิ้วจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวไหน10 นิ้ว เดี๋ยวยายพินให้ดูก่อนนี่จ้ะ กระถาง10 นิ้วยายพินเอามาปลูกบอนแล้วจ้ะ เอามาขยายบอนจ้ะเนี่ย จากที่ว่าต้นเล็กๆเล็กๆที่ยายพินผ่าแล้วยายพินนั่นทำไม่ทันเนาะยายพินก็เก็บเนี้ยใส่กระถาง10 นิ้วไว้จ้ะมันเป็นการออมเงินจ้ะ แล้วเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆน่ะเห็นไหมนะบนกองดินของยายพินน่ะที่ยายพินทำไว้อะจ้ะ ป้าจ๋าแม่จ๋า มันไม่ใช่ได้ง่ายๆอย่างที่คิดนะจ๊ะทุกคนที่เห็นยายพินเป็นไอดอลโอ้ฉันอยากทำอย่างยายจังเลย แต่ถามว่าทำแล้วมันสำเร็จไหมมันก็สำเร็จจ้ะเพื่อความแบบความอยู่รอดของเราเพื่อว่าเราไม่มีอะไรทำเนาะ สำหรับคนว่างงานอย่างยายพินน่ะ ดูเนี่ยเพื่อนพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะจ๊ะเนี่ยบอนเนี่ยถ้าเราเลี้ยงแกนๆเขาเนี่ย เขาไม่มีไอ้นี่นะเขาไม่มีใบเนี่ยเพราะถ้าเขาไม่มีใบปุ๊บเนี่ยดูหัวเขาเนี่ยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะแล้วก็พร้อมแตกหน่อแล้วจ้ะอย่างเงี้ย เห็นไหมจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ยายพินถ่ายกล้องทางนี้ไม่ถนัดนะเนี่ย หัวเท่านิ้วโป้งมือแล้วจ้ะเขาพร้อมแตกหน่อแล้วจ้ะ กระถางมันเล็กอ่ะ มันจะทำให้ไอเนี่ยต้นไม้ดินน่ะมันโตไม่ทันจ้ะ แล้วที่ยายพินเด็ดใบไว้นะจ๊ะนี่จ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเพื่อนๆจ๋าดูนะจ๊ะ ไม้ที่ยายพินบอกว่า เอามาเปลี่ยนกระถางดินวันนั้น และไอ้ไหนยาวเด็ดใบทิ้งเด็ดใบทิ้งอะจ้ะเนี่ย ดูกันนะจ๊ะ ก็จะแตกแบบเนี้ยพอเขาแตกแบบนี้ปุ๊บพอเขาใหญ่หน่อยอ่ะใหญ่ใหญ่ใหญ่ประมาณเนี้ยหรือใหญ่กว่านี้เราก็เปลี่ยนใส่กระถางใหญ่ได้แล้วจ้ะเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนกระถางไล่ไล่ขึ้นไปเรื่อยอะจ้ะ นั่นแหละ มันก็ยังดีกว่าเรานั่งรอความหวังอยู่เฉยๆจ้ะเพราะยายพินช่วงนี้ยายพินทำนาหว่านข้าวไป ลงทุนไปเยอะแล้วจ้ะ แล้วข้าวก็ยังไม่ขึ้นฝนก็ตกมาจะเจาะจะแจะจะเจาะจะแจะยายพินก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ทุนคืนหรือเปล่าก็เลย เนี่ย เพื่อเป็นเบี้ยยังชีพของยายพินจ้ะ เพราะยายพินตอนนี้ยังไม่มีเงินเดือนเป็นของตัวเองนะจ๊ะอายุยังไม่ถึง60จ้ะแต่อีกไม่กี่ เท่าไหร่ยายพินก็จะมีไอ้นี่เงินเดือนเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยนะจ๊ะนี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะจ๊ะ ดูสีบอนยายพินนะจ๊ะนะจ๊ะ เห็นไหม สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ เพื่อนไม่ต้องกลัวว่าโอ้โห แกปลูกแล้วทำแล้วขายไม่ได้แกจะทำยังไงกัน เชื่อยายพินยายพินยุให้เพาะยายพินยุให้ปลูกพอปลูกแล้วทำแล้วขายไม่ได้กูจะทำยังไง นี่จ้ะ เปลี่ยนเลยจ้ะ วันนี้มันขายไม่ได้วันหน้าเราอาจจะขายได้จ้ะ ดินก็ไม่ได้อะไรลักใบมะขามใบพี่งัว ใส่เข้าไปเถอะจ้ะขี้ใจดงใจเดือนขี้วัวขี้อะไรก็ใส่ไปแต่ขี้โม้ ขี้โม้กับขี้โกงอย่าใส่เท่านั้นนะจ้ะถ้าใส่ขี้โม้กับขี้โกงเมื่อไหร่นะจ๊ะ แต่ยายพินก็โม้นะจ๊ะความจริงเลยยายพินขี้โม้จ้ะไม่อยากจะบอกไม่อยากจะเล่าให้ขวังเนาะ หยุดดีกว่า คุยไปมากเดี๋ยวจะหาว่าเข้าตัวอีกเนาะ พินขี้โม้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 